สบายดีพี่น้องอเนาะทางช่องยูทูปวันนี้เขาสิมาเบิง้งรถรถเอ่อ,อยังกระเจ้าเอิอรถยังก็เนีน่ยรถเอ่อไทมันเนาะมันจังโมย่าขวดเลยมาเบิ้งรถมาทีนี่ยทุกแม่ก็จะไยหาเก็บยางเดียวรถโควต้า ยังมันดะพื้นมาด้เนาะมันดะพื้นมาแนเนา่ะมันดะพื้นมันบอกเออ รถยรี่ห้อโคบตา L ห้าด SP รถบุนนาขับจักรยรถหน่อยเพราะว่ามันมรถหน่อยมันพอดีลองนี่ต่อดูแกโอ้ยมาเนาี่ยาดเนาะ Đi vô nằm bưng nằm bưng <laughs> <Đ> bạn <bills> Nhưng <laughs> con bà Bớn chị thay áo nhỏ con năm này <laughs> xuống Bao dùm Cho khóng xuân phía nào Cho bớn nó xuân bằng cái này Nói ơi Má xoài cả โอ้ยลมลม,ลม,ล,ม,ล,มดดล,ลมขอถอดได้ไรลมขแขกลมแขกแงแท้ <laughs> โอ้รถ<ด>มัน,น,น,ตมนตเลนตเลเอินออกเลยเตลเอินออกมันกู้อยอใช่ไหมใช่ไหมมันได้ต,ตีเดียวขวดนะพีอันนี้มันขวดเบิดซอง

มากับเฮาเข้ามาเอา้าโอ้ยคือล้ะะไทยลงเียวจอองสวนไทยจังไรมาสัก ไทยทางีไทยทางพีไทยลุตเยอะเรากรบอกเราเราก็มีอันนั้นแล้ว แง,เอ,ง,เ,องเอาจบคลิปสำกนิดเาเอาจบคลิปให้น่หนปิดคลิปให้หน่สมสายจะเอา ลมลลมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมพวกเป็นลมครับนล้อาางมีเรคุไลันะระเพเป็นกำลังใจให้ผู้เฮดคลิปเนี่ยฮ็ดคลิปต่อไปเพื่อเบิ้งยังสามารถคอมมนมาได้ว่าอยกให้ไปทายู่แล้วขอคาดกไรเด้อขอจบคลิปวนี้้ครับผมโอเคไป